ตอนนี้นะคะก็ พาน้องชายน้อยนะคะ กับ น้องลักกี้น้องมาอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ลักกี้อาบเสร็จแล้ว นะคะแล้วถึงคิวชายน้อยนะคะ ก่อนที่พ่อควานจะเดินทางใน บ่ายวันนี้นะคะ ก็อาบน้ำแต่งหล่อให้เด็กๆก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เนื่องจาก เหมือนกับ ฝนน่าจะทิ้งช่วงแล้วนะคะเนาะจะไม่ตกแล้วเนาะแต่ว่าแดดจ้านะคะ รอดูเดี๋ยวเย็นนี้จะเป็นยังไงนะคะ พ่อควานก็ช่วงเช้าไปภารกิจหว่านข้าวนะคะ ไปหว่านข้าวที่นานะคะเพิ่งจะกลับมา ช่วงบ่ายก็นัดกันกับควานแซมนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเดินทางช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเนาะจะใกล้แล้วนะคะ จวนเวลาแล้วก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันที่หน้าบ้านนะคะ
มามา เดี๋ยวมากินกล้วยอันนี้ก่อน
หิวแล้วนะ หิวแล้ว
น้อย มา น้อยมา สวัสดีครับก่อน สวย
<laughs> หิวแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็ปกติแล้วนะคะ อาการดีขึ้นนะคะ จาก ที่ว่าป่วยไปในรอบก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ร่าเริงแจ่มใสเล่นดีแล้วนะคะ กลับมาปกติแล้วเนาะ
บนสูง สูงมาก่อนบนสูง บนสูงเออ วันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันนี้
แล้วคนเก๋ในวันนี้ไง <laughs> มาถึงบ้าน ได้นอนบ้านกี่คืนนะคะ สองคืนเนาะ สองคืนนะคะ ก็ไปอีกแล้ว รอบนี้ก็เป็นของ คุณปู่รุนนะคะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่สวย มาเลยบนสูง ครับพี่สวย
พ่อควานก็จิบน้ำก่อน
เอา เอาเอา เอาถอยก่อน
เดี๋ยวกินกินกินรอกินรอ กินรอกินรอ ปิดได้ ของฝากจากเชียงรายนะคะที่ลักกี้กินไปแล้ว ตะกร้าหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวชายน้อยนะคะ ฝากหวานๆก่อนหน้านี้ไม่ได้กินเลยนะคะ เพราะว่าต้องงดเนาะท้องเสีย นะคะ ก็กินแค่หญ้ากับ ต้นสับปะรดไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มากินผลไม้แล้ว ถูกใจถูกใจ ห่างหายไปนานนะคะ
ตาไปไม่ได้หลานก็ต้องมาช่วยแทน
คุณปู่ก็ ติดภารกิจนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานมงคลของน้องเย็นนะคะ คุณปู่ก็ต้องอยู่ร่วมพิธีเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งครับ
เดี๋ยวควานตั้มก็เดินทางกับ ควานพุทธ
ไม่มีใครแย่งไม่มีใครแย่ง
แล้วก็ควานแซมนะคะ แล้วก็ คุณป้าหยองเนาะที่เป็นลูกสาวของคุณปู่ลุนนะคะ
ลูกชายเราก็หล่อนะเนี่ย ลูกชายเราก็หล่อนะเนี่ย
กำหนดการเดินทางกี่โมงคะควานตั้มบ่ายโมงนะคะ
บ่ายโมง บ่ายโมงครับ ลูกชายเราก็หล่อนะเนี่ย อะไรยิ้มแล้วบอก ลูกชายเราก็หล่อ
ไม่อิ่มไม่อิ่ม แต่พรุ่งนี้งงอีกนะคะ หายไปไหนอีกแล้ว <laughs> นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงควานตั้มก็จะไลฟ์ให้ให้ชมนะคะ
ตามด้วยครับ
การเดินทางนะคะ ไปรับน้องช้าง
ลูกชายครับฝากติดตามลูกชายหลานด้วยครับ ใช่ไหมครับครับมาเร็วครับก่อนครับสวยๆครับก่อน
น้องชัยน้อยนะคะ โอ้ยครับด้วยตดแตกด้วยน้องแซม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ